สวัสดีทุกท่านนะครับผมจากความสงกรานต์นะฮะภายในวันนี้เรามาเล่นเกมมาเร็วดิ ฮัลโหลฮะฮัลโหล คือเกมนี้มันเป็นเกมตอนแรกแห่งปีสองพันสองพันยี่สิบเลยฮะแต่ว่าทำไมยังไม่ขึ้นเนี่ย Among เอ่อ โอเคขึ้นแล้วฮะเกม Among Us นั่นเอง Public เรามาเล่นด่านที่สองกันบ้างดีกว่านะฮะ เออ โอกาสสองในสิบหรือหนึ่งในห้า อ๋อเจอศพสีขาว อ่า ผมผมบอกว่าสีแดง สีแดงผ่านฉันไป สีแดงผ่านฉันไป โอ้ my god ใครที่ไหน สีเหลืองว่าที่ไหนถามว่าที่ไหน ใคร report อ่ะ อ้าวเขาออก อ้าวตายเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายตายกันอุ้ยเร็วจังเลยตายกันสี่คนเลยเหรอ อีกสองคนว่าไง สีเหลืองก็สีเหลืองก็โอเคบอกว่าฉันเหรอโอเคสีสีส้มบอกว่าฉันอยู่ห้องแอดมินสีม่วงว่าฉันอยู่กับฉันบอกสีเหลืองเลย บอกว่าสีเหลืองใช่หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอสีเหลืองไม่ใช่ เฮ้ยเหลือสองคน defeat เอ้ย ไม่ได้เป็นอะ ไม่ได้เป็น เออ ดำหรือเปล่า ห้องไฟ ห้องไฟ มันเสมอกันด้วย โอ้โหทาร์ตยังเยอะ ไม่ได้ self-report โอ้โหโหวตกันหมดเลยสวยละไม่ใช่เรานี่หว่า อะไรเนี่ย โดนโหวตฟรีเลยท่านผู้ชม เนี่ยเอ้ย what eject ด้วยมันไม่บอกเซิร์ฟนี้ไม่บอกด้วยว่าใครเป็นคนฆ่าด้วยไง เอ้ย ขอเป็น impostor สักตาได้ไหม อ่า กดไม่ใช่กด report อีกกดประชุม อยู่ที่ห้องแอดมิน eject อีกแล้วไม่ใช่ไม่บอกว่าไม่บอกว่าเป็นหรือไม่เป็นนะ วัด eject เฉย อ่ะฮะ ห้องไหนเอ่ย ทักเราอยู่ไหนเนี่ย ว่านี่ไงทักอยู่นี่ เรียบร้อย อ่ะฮะ สีขาวอยู่นี่ innocent โอ้เจอศพสีเจอศพสีเหลืองเอ้ยเจอศพสีเขียว ไม่ใช่สีน้ำตาลน่าสงสัยเพราะสีน้ำตาลอันเนี้ย อ้าวสีม่วงออก คือสีคือสีน้ำตาลเพราะอยู่ในคาเฟ่แต่ว่า แต่ว่าอะไรเหรอ อ๋อไม่ใช่สีน้ำตาลใครอะ แล้วใครเนี่ย โหวตผิดครับผมไม่ใช่สีน้ำตาล สวยแล้วไง สีเหลืองหรือเปล่านั่นไง โดนครับผม คิวมิกละเราไม่มี task ตรงนี้ task เราอยู่ที่ห้อง reactor เลยเหรอ ไปกันเป็นกลุ่มก่อน สีส้มสแกน อยู่เนาะอยู่ใน storage สีน้ำตาลโดน สีน้ำตาล เป็นไหมเอ่ย What not นั่นไงสีน้ำตาลไม่ใช่ บทคนดีฟรีๆแล้วเมื่อกี้ ไอ้ quest นี่มันทำยังไงอะ มันทำยังไงอะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไม่รู้ task นี้ทำยังไง ช่างก่อนไปซ่อมไฟ ต้องไปซ่อมต้องไปซ่อมไฟก่อน อ้าวโหวตกันเฉย ผม skip อะผมไม่รู้ยังไงแต่ผมอยู่ที่ triangle นะ ฉันสีขับว่าเชื่อสีเหลือง สีน้ำสีส้มบอกว่าโอเคสีม่วงก็อืม เอ้าโอ้ยสีเหลืองโดน เอ้าถูกเฉย ถูกเฉย ถูกได้ไงเนี่ย คือที่ผมงงก็คือไอ้ quest นี้ทำยังไง ให้หาตามของนี่เหรอ อ๋อให้หาตามอันนี้โอเค แต่ออกซิเจนเราโดน ออกซิเจนเราโดน อะไรอ่ะออกซิเจนโดนอยู่เนี่ยไม่มีใครไปซ่อมอีกเหรอ ด้านล่างด้านล่างมาด้านล่าง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อีกเท่าไหร่เนี่ยแกออกซิเจนก่อน โอเคแก้เรียบร้อยแก้ออกซิเจนเรียบร้อย ทุกคนไม่ไม่ดัน task เลยฮะ ทุกคนไม่ค่อยดัน task เท่าไหร่ห้องแอดมิน แอดมิน เรียบร้อย ทำ task ถูกต้อง อ่าสีดำว่าไง ปลอดภัย นั่นก็มา reactor ละ quest ต่อเนื่องกัน ตูปิด อุ้ยอุ้ย สีม่วง เฮ้ย สวยละ ไม่ก็สีม่วงครับผม สีม่วง
นี่คืออุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะคะคือจริงๆตอนนี้เขาประกาศปิดการท่อง
นั่นไงคนเจอศพผมแล้ว นี่ โอเค I saw him kill นั่นไงสีขาวเห็นผมเห็นเห็นผมฆ่าสีม่วงสวยชนะครับผม เฮ้อ โอ้ ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ติดกันเลย ติดติดกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำตาล ต่อหน้าเลยน้ำตาล น้ำตาลต่อหน้าเลยเมื่อกี้สีขาวต้องบดน้ำตาลน่ะ บดน้ำตาลเอาเอ้ยน้ำตาลโดนสวย นั่นไงสวยเชื่อผมหรือยัง ต่อหน้าเลยน้ำตาลตอแหลมยังไม่ได้ครับผมความตอแหลยังสู้ผมไม่ได้ ทิ้งขยะ คนนึงออกเซิร์ฟไป ทุกคนอยู่ห้องตรงนี้เรามี task ตรงนี้ เรียบร้อยอ่ะฮะ นี่ห้องแอดมินนะฮะ แอดมินแล้วก็มี quest แล้วก็มี task ตรงนี้ เรียบร้อย โอเคไม่มีตรงนี้ไม่มี กดสีสีเหลืองกด แดงไม่ใช่ ถ้าคู่โหวตเท่ากันผมโหวต skip นะฮะ eject ไปแล้ว เสมอ